จริงๆแล้วเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยอาการที่มันเกิดเนี่ยนะแน่นท้อง เลอไม่ได้ที่สำคัญมันจะเหมือนมีก้อนข้าวเหนียวเนี่ย อุดอยู่ที่คอ ไป เดี๋ยววันนี้ จะพาไป กินก๋วยเตี๋ยวไก่ อะไรที่อร่อยที่สุดในโลกอร่อยที่สุดในประเทศไทย ร้านแฟนเก่าผมเองวันนี้จะไปบอกเลยว่า กลัวเหมือนกันเรื่องของกรดไหลย้อนหรือว่าเรื่องของ ท้องอืดท้องเฟ้อต่างๆนานาพกนี่ไปด้วย ให้ดูก่อน เดี๋ยวค่อยบอกนะว่าไอ้ตัวนี้มันสำคัญยังไงไป โอเคเดี๋ยวเจอกัน โอเค มาถึงแล้วนะครับนี่ก็เป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ราชวัตรนะฮะเดี๋ยวจะสั่งวันนี้จะกินให้แบบเต็มที่เลยเพราะว่าเดี๋ยวมีตัวช่วยเดี๋ยวค่อยมาอธิบายตัวช่วยให้ฟังว่ามันคืออะไรนะฮะอันนี้สำคัญมากๆเดี๋ยวขอสั่งก่อนตุ้ม ของหนูเอาเหมือนเดิม เอาเส้นหมี่น้ำน่อง1ปีก2เนื้อ ใส่ตับนิดนึงไม่ใส่ถั่วงอก โอเคขอบคุณครับนี่อันนี้คือแบบที่ผมคิดตุ้มเดี๋ยวเอาอีกจานนึงเลย เบิ้ล เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลโอเคขอบคุณครับ นี่ อยากให้เห็น ดูน่องดิ เนี่ย เห็นไหมนี่แล้วก็ปีกแบบนี้ นี่นะปีกนี่ปีกอันนึง นี่ นี่ แล้วก็เนื้อบอกเลยว่าสุดอ่ะสุดอ่ะมากินได้เลยนะที่เนี่ยคือเชื่อเปล่าตอนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยหมอไม่ให้กินพริกเลย เพราะหมอบอกว่ากระเพาะมันจะเซนซิทีฟอ่ะคือจะไวอ่ะจะไว กับความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย พยายามที่แบบจะไม่กินพริกแต่ตอนเนี้ย กินได้แล้วเดี๋ยวนี้กินเต็มที่ รสชาติเหมือนเดิม อร่อย โอเคอ่ะมาคุยกันต่อ คนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยอาการเนี่ยมันจะ แน่นท้อง นะครับแล้วมันก็เหมือนกับเลอไม่ได้หายใจก็ถอนหายใจ พอหายใจไม่ทั่วท้องอ่ะเหมือนหายใจไม่อิ่ม เนี่ยอาการอะไรอย่างเงี้ย ที่สำคัญมันจะเหมือนมีก้อนข้าวเหนียวเนี่ย อุดอยู่ที่คอมักจะมีอาการที่ไม่ค่อยอยากจะทานอะไรเพราะกลัว จะแพนิคกลัวว่าทานอะไรเข้าไปแล้วฉันจะไม่เลออาหารจะไม่ย่อยฉันจะแบบชีวิตฉันแย่ ทีเนี้ยมันก็จะมีตัวหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นของฮาชิผมจะพกติดตัวไว้แบบนี้เลย ก็คือตัวนี้ นี่นะฮะอันนี้คือจะพกติดตัวไว้ตลอดเวลาธรรมดาแล้วเนี่ย ตอนที่ผมมีอาการผมจะกิน GRD ของฮาชิเนี่ยตอนเช้าเพื่อที่จะให้ เราเนี่ยได้เลอนะครับให้เราได้แบบว่าเหมือนแบบมีการจัดระเบียบของลมในร่างกายเราอะเอาพูดตรงๆแต่ว่ามันไม่รู้จะ overclaim หรือเปล่าที่พูดแบบนั้นนะแต่มันก็ต้องบอกแบบนั้นนะคือสำหรับตัวผมเองผมพูดแบบนั้นนะแต่ถ้าเกิดคนอื่นอาจจะไปพูดอีกแบบนึงผมไม่รู้แต่ว่าตัวผมเองต้องให้มันเลอก่อนแล้วค่อยทานอาหารอะไรเงี้ยมันก็จะทานอาหารได้อย่างสบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับในเนี้ยจะมีขิงนะฮะมีกรดอะมิโนนะครับแล้วก็มีเปปเปอร์มินต์มี spearmint ที่ผมบอกมาทั้งหมดเนี่ยนะฮะคือเรามีการจดแจ้งกับอย.เรียบร้อยหมดแล้วนะครับว่ามีสิ่งเหล่านี้จริงๆคือผ่านอย.โรงงานก็มาตรฐาน GMP นะครับมี HACCP นะครับเป็นมาตรฐานอาหารที่ปลอดภัยแล้วก็มี ISO 22000 มาตรฐานสูงสุดของโรงงานด้วยประเด็นต่อมาถามว่าทำไมผมถึงไม่กินก่อน ผมก็จะบอกว่าอาการผมมันดีขึ้นแล้วไงคือวันนี้ผมมากินไป2จานผมอิ่มผมรู้สึกอืดผมรู้สึกมีลมมีแก๊สแต่ผมไม่ค่อยเลอ ผมก็กินเจ้าตัวนี้แหละนะครับก็ฉีก ข้างในมันจะเป็นเม็ดแบบนี้ นี่นะฮะ ครับ หรือคนบางคนที่ไม่ได้เป็นกรดไหลย้อนแต่คุณไปทานอาหารแล้วรู้สึกว่าแน่นท้องอืดเฟ้อก็กินตัวนี้ก็ได้มันจะช่วยขับแก๊สนะฮะขับแก๊สขับลมเลอออกมาเนี่ยเป็นกลิ่นมิ้นท์เลยหอมชื่นใจนะครับอันเนี้ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเหมือนกันตัวนี้ช่วยได้มากนะคือคุณสามารถทานได้3เวลาเลยเช้ากลางวันเย็นหรือถ้าเกิดคุณมีอาการมากคุณกิน2เม็ดได้เลยนะครับอ่ะผมขอดูเป็นกล่องเอากล่องมาเลยอ่ะให้ดูเป็นกล่องก็ได้เนี่ยกล่องมันเป็นแบบนี้นะมันมีหลายเม็ดอยู่ข้างใน อ่ะเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยนะฮะ คืออย่างที่บอกไปนะฮะก็เอาเป็นว่าผมแนะนำนะครับทานทั้ง3ตัวทั้งเซตของเขาเลย GRD นะครับแล้วก็จะมีเจ้า URD นะครับก็คือจะเป็นการเคลือบกระเพาะอ่ะเอามาดูสิ นี่ก็เป็น URD ก็ชงอันนี้กินตอนเช้านะกินตอนเช้า นี่กินตอนเช้าเสร็จปุ๊บก็ตามด้วยตัวนี้นะฮะนี่แล้วตกดึกแน่นอนครับเรื่องของการขับถ่ายจำเป็นที่จะต้องมีนะเป็นโปรไบโอติกนะจุลินทรีย์ตัวดีนะฮะ 12,400 ล้านตัวจำเป็นต้องมี นี่นะครับ กิน1ซองก่อนนอนแต่ผมมา2ซองนี่สุดท้ายเลยของวันหลายๆคนคงถามผมมาเยอะผมก็ตอบได้เท่านี้แหละนะครับยืนยันนะครับว่า ผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เป็นยารักษาโรคนะฮะก็อันนี้ถือว่าดีเป็นเซตของเขานะครับฮาชิครับ